ความสำเร็จไม่ใช่สิ่งที่มาโดยบังเอิญ แต่เป็นผลลัพธ์ของการทำงานหนัก ความพยายาม และการไม่ยอมแพ้ในวันที่เหนื่อยล้า หลายครั้งที่เรารู้สึกหมดกำลังใจ หรือเผชิญกับอุปสรรคใหญ่ ๆ ในชีวิต การได้รับแรงบันดาลใจเพียงเล็กน้อยจากคำพูดที่ทรงพลัง อาจเป็นกุญแจสำคัญที่ช่วยให้เรากลับมามีแรงสู้ต่อไปอีกครั้ง ความสำเร็จคือการสะสมความพยายามเล็กๆ น้อยๆ ทุกวันจนกว่าจะสำเร็จ หากคุณไม่ยอมแพ้ ไม่มีอะไรที่สามารถหยุดคุณได้ ความฝันจะไม่มีวันสำเร็จ ถ้าคุณไม่เริ่มลงมือทำ ทุกความล้มเหลว คือบทเรียนใหม่สำหรับความสำเร็จ การเดินทางสู่ความสำเร็จ เริ่มต้นด้วยก้าวแรกที่มั่นใจ ความสำเร็จไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นผลลัพธ์ของการทำงานอย่างหนัก คนที่ยิ่งใหญ่ไม่ใช่คนที่ไม่เคยล้ม แต่คือคนที่ลุกขึ้นทุกครั้งที่ล้ม แรงบันดาลใจคือสิ่งที่เริ่มต้น แต่การทำงานหนักคือสิ่งที่ทำให้สำเร็จ อย่ารอให้ถึงวันพรุ่งนี้ เริ่มต้นวันนี้เพื่อความสำเร็จในอนาคต ความสำเร็จมาจากการไม่ยอมแพ้ในวันที่ท้อแท้ที่สุด ความสำเร็จเป็นผลของความพยายามที่ไม่หยุดนิ่ง การทำให้ดีที่สุดทุกวัน คือกุญแจสู่ความสำเร็จ ความกลัวเป็นอุปสรรคที่ใหญ่ที่สุดต่อความสำเร็จ ก้าวข้ามมันไปให้ได้ ความสำเร็จไม่ได้มาจากความสามารถ แต่จากความตั้งใจ ทุกครั้งที่คุณล้ม คุณได้เรียนรู้วิธีใหม่ที่จะลุกขึ้น ไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้ ถ้าคุณตั้งใจและมุ่งมั่น ทุกการก้าวข้ามอุปสรรค คือการเดินทางสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ คนสำเร็จไม่ใช่คนที่ไม่เคยผิดพลาด แต่คือคนที่เรียนรู้จากความผิดพลาด จงเชื่อมั่นในตัวเอง เพราะคุณคือผู้นำพาความสำเร็จของตัวเอง ความสำเร็จไม่เคยมาเอง แต่เป็นผลของความพยายามที่ไม่ลดละ ถ้าคุณหิวกระหายมากพอ ทุกอย่างมันจะเป็นไปได้ ขอให้คุณเชื่อมั่นและอย่าหยุดที่จะพยายาม สวัสดีครับ